เมื่อตั้งใจฟังแล้วเกิดประโยชน์ขึ้นแก่ตัวเรา ถ้าหากฟังไม่เป็น มันก็นำความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้แก่เรา การฟังนั้นมีอยู่สองอย่างหรือสองความหมาย ความหมายนึงนั้นฟังตั้งใจฟังแล้วเพื่อจะมาดัดแปลงแก้ไขตัวเอง การฟังแบบนึงท่านฟังแล้วเก็บเอาเรื่องนั้นอันนี้ มาคิด แล้วเลยเป็นความทุกข์ บ่ได้แก้ไขตัวเองมาเป็นความทุกข์ซื่อๆอันนี้ มันเป็นทางการฟัง ดังนั้นการปฏิบัติธรรมมานั้น มีอยู่หลายอย่าง เช่นผมเคยทำมา พุทโธนั่งขัดสมาธิหลับตา ตั้งตัวตรง แล้วก็ภาวนาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ อันนี้ก็ดี ผมทำมานานอันนี้ก็ดี จากนั้นมาทำสัมมาอรหัง ก็เหมือนกันนั่งสมาธิตั้งตัวตรง แล้วก็หลับตา อันเดียวกันทั้งนั้น พองยุบอานาปานสติ นับ1 2 3ถึง10หายใจเข้าหายใจออกทั้งนั้นนับแต่10ลงมาถึง1อันเดียวกันเมื่อครับผมทำมาเรื่องแค่นี้ แล้วก็นับตั้งแต่1ไปถึง20นับตั้งแต่20ลงมาถึง1เรียงตัวกันไป ให้มันถูกกับลมหายใจดีทั้งนั้น มันได้ความสงบมันบ่ได้เกิดปัญญา มันเลยบ่รู้ผิดบ่รู้ถูก รู้ตั้งแต่ความสงบเท่านั้น เมื่อออกไปข้างนอก มีคนมาพูดให้เรา มันเกิดพอใจเสียใจ มันเป็นอย่างนั้นมันเลยแก้ปัญหาตัวเองบ่ได้ ผมแสวงหาการปฏิบัติธรรมะเพื่อมาแก้ปัญหาตัวเองครับ บ่แม่นจะไปแก้ปัญหาผู้อื่นแก้ปัญหาตัวเอง แก้ปัญหาครอบครัว แก้ปัญหาสังคม ต้องแก้ตัวเองก่อนครับ เมื่อแก้ตัวเองแล้วก็แก้ปัญหาครอบครัวได้แก้ปัญหาสังคมได้ อย่างพระสงฆ์องค์เณรก็คือการแก้ปัญหาตัวเองแล้วก็จะแก้พวกหมู่ แก้พวกหมู่บ่สำคัญครับ สำคัญแก้ตัวเอง เมื่อตัวเองแก้ตัวเองบ่ได้จะไปแก้พวกหมู่นั้นบ่ได้แต่แท้เรื่องหมู่นี้เพราะมันเก็บเอาเรื่องของหมู่มาแบก มันเข้าเรื่องเขาจะว่าคนแบกโลกอะไร ยิ่งแบกก็ยิ่งหนักกว่านี้ เมื่อมีคนทักว่าอย่าแบกมันหนักนะมันเกิดว่าตัวกูของกูอะไรว่า เขาจะเล่าให้ฟังว่าขยับเข้าขยับเข้าคนที่สุด โลกทับ โลกเลยทับหัวตายโลกทับดับชีวาก็เลยตายตายเพราะแบกโลก แบกโลกบ่แม่นจะไปแบกให้มันหนักอย่างที่แบก ดินหรือแบก ต้นไม้แบกอะไรต่างๆบ่แม่นแบก แบกความคิด ความคิดคนเว้าอยู่ใส่เก็บมาแบกทั้งเมื่อนั่นคือคนแบกโลก บ่ดี ผิดทุกข์นำความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้แก่เรา พอได้ยินเสียงเรื่องอะไรต่างๆเราสลัดทิ้ง สลัดทิ้งบ่เอามา แบกบ่เอามาคิด แต่เราต้องรู้จักว่าเราทำดีหรือเราทำชั่ว เราทำผิดหรือเราทำถูกอันนี้ที่เป็นการปฏิบัติธรรม ถ้าเราทำดีแล้วคนอื่นว่าชั่ว มันไม่ได้ชั่วอยู่กับคำพูดตรงนี้ ชั่วอยู่กับตัวเรา บัดนี้ถ้าเราทำชั่วแล้วคนอื่นว่าดี มันไม่ได้ดีอยู่กับคำเว้า มันดีอยู่กับตัวเรา ดังนั้นเพื่อจะว่าให้แก้ตัวเราก่อนเรื่องคำพูดนั้นบ่สำคัญ เมื่อแก้ตัวเราแล้ว มันสบายแล้วตัวเรา เพื่อยังให้รู้จักว่าแก้ตัวเรา มันเป็นอย่างนั้น วิธีปฏิบัติธรรมะ มันหลายเรื่องครับ วิธีเดินไปเดินมาเดินเบาๆ อย่าไปเดินแรง ถ้าอยู่ร่วมกันกุฏิเดียวกันสองคนนอนตื่น ทำตัวเบาๆอย่าให้คนอื่นรู้สึกตัว ถ้าเราสิโบอยากปลุกอยากค้นกัน ออกมาเบาๆเปิดประตูเบาๆล้างหน้าเบาๆ ข้าที่เธอน้ำลายเนี่ยทำเบาๆทั้งนั้น คำว่าเบาๆนี่บ่แม่นเบาในเฮ็ดค่อยๆ บ่ให้หมู่ฮู้จักให้ว่าจะไป ถ้าเราจะลุกถ้าเราบ่ลุกเราก็นอนอยู่ในขั้นแล้วก็นั่งอยู่ในกุฏิเรานั่งอยู่ในมุ้งก็ได้ วิธีนั่งหลายนอนกุฏิหลังเดียวกัน ถ้านอนกุฏิผู้เดียวไปนี่ก็ลุกออกมาพยายามมันรบกวนหมู่ นอนตื่นดึก ตื่นดึกอย่างน้อยก็ต้อง ตีสองตีสามเนี่ยผมปฏิบัติผมนอนตื่นอย่างนั้น ฝึกหัดได้ครับ การปฏิบัติธรรมะเป็นการฝึกหัด ฝึกหัดตัวเองทดลองเบิ้ง มันฝึกได้บ่ เมื่อเราฝึกหัดตัวเองได้คนอื่นก็ต้องฝึกได้ เมื่อเราฝึกหัดตัวเองบ่ได้จะไปฝึกหมู่นึงฝึกบ่ได้แท้ๆเรื่องหมู่นี้ ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมะนอนให้มันเต็มที่นอนมากๆคำว่านอนมากบ่ไม่นอนทั้งวันทั้งคืนนี่ครับ กลางวันก็นอนกลางคืนก็นอนบ่แม่นอย่างนั้นคำว่านอนมากนี่ เรา ปกติทำวัด เด่นหรือทำวัดเช้า เราเพียงมาฟัง ฟังแล้วออกไปทำธุระพอได้อยากนอนนอนรถ ใครที่พูดตั้งแต่กระทำสร้างคนอื่นน่ะเราต้องนอนเต็มที่เลยนอนนั่นคือว่านอนให้มันหลับไปรถ นอนหลับคนนี้ แต่อาจจะบ่คือกันก็ได้หรือจะคือกันก็ได้ครับ นอนแล้วมันหลับไปเลยหลับไปอย่างสนิทครับ หลับบ่ฝันบ่ยังสบายไป พอดีนอนตื่นขึ้นมาปุ๊บ มันตื่นขึ้นมาแล้วมันลุกโลด บ่ลุกเขาก็พยายามทำความเพียรอยู่ใน มุ้งไหนบ่อนฮันโลดจะนอนทำก็ได้นั่งทำก็ได้ถ้าฝึกหัดดี บัดนี้เราฝึกหัดอย่างสั้น ถ้าเราฝึกหัดอย่างสั้นแล้วบัดนี้นอนไป เราจึงรู้จักว่านอนหลับเต็มที่แล้วบ้านมันจะตื่นมันต้อง มีการ พลิกไหวในตัวความคิดคุณครับ มันจะฝันบนเรื่องมันจะเป็นยังไงครับแล้วก็สังเกตตัวเองครับ นี่มันเป็นวิธีสอนเฮาทั้งนั้นเรื่องหมดนี้ครับ บ่แม่นจีแม่นผีมาทำให้เฮา บ่แม่นจีแม่นเทวดามาทำให้เฮา ผลที่สุด พระพุทธเจ้าเองก็ทำให้เฮาบ่ได้เรื่องอันนี้ เราต้องทำเองครับ เราต้องฝึกหัดตัวเราเองลองเบิ่งเป็น ระยะตื้นออกมาแล้ว ถ้าหากมู่มาทำวัด เขาก็ทันมู่ เพราะเราฝึกหัดไว้แล้วนี่ บางคนนอนตื่นสายๆคำว่าสายๆที่บ้านผมเรียกว่าสวยๆนอนตื่นสวย ที่ไปทำมาหากินกับบ่ทันมู่กัน อันนี้พอเราให้ฟัง นอนตื่นดึก ไปท่ายอุจจาระกับไปใกล้ๆครับ บ่ได้ไกลๆ คันนอนตื่นสวยแล้ววันนี้จีไปท่ายอุจจาระปัสสาวะมันคนหลายไหมครับไปไกลๆ คนไปไกลๆแล้วคนเห็นเนี่ยไปไกลครับ เป็นวางกันพอเราให้ฟังอันนี้แต่ไม่อย่างน้อย ท่านสอนเล่นๆหรอก แต่มันเป็นความจริงครับ การไปทำมาหากินก็เหมือนกัน ถ้าเราตื่นสวยแล้วของดีอันใดข้าเจ้า ที่เอาไปซื้อไปขายข้าเจ้าไปขายหมดแล้วเราบ่ได้ทัน ถ้าเราตื่นดึกมันเสีย มันอยู่ใกล้เราไปซื้อเอาก่อน เป็นอะไร คันไปไกลแล้วก็บ่ไปเอาแล้วของมันบ่เป็นแต่เอาแล้วเขาเอามาแล้ว อันนี้เพิ่นว่าเนี่ยมันมีสองคำกลับกันครับ ให้ทำอย่างโตกาแต่มันว่า แต่อย่าเอาตัวอย่างของกา พอเราให้ฟัง กามันตื่นดึก มันหากินมันกินหลายและมันขี้ลักกาเนี่ย ลักกินหมกปลาแดกคนไปให้ไปนา ลัก กินห่อเข้าคน ไปให้ไปนาบ้านผมอย่างนั้น แต่มันตื่นดึกหากินเก่งแต่มันกินเก่งแล้วลักอีกซะด้วย แล้วให้เอาตัวอย่างของกาคือตื่นดึก อย่าไปเอาตัวอย่างของกาคือลักกินกับห้องดู บ่เป็นไหน อันนี้พอผมเล่าให้ฟังอันนี้ แต่เราทำอย่างกาแต่อย่าเอาตัวอย่างของกา เฮาก็คือกันตื่นดึก ตื่นดึกแล้วคอยล้างหน้าล้างตาทำธุระของเฮา เณรก็ทำได้พระก็ทำได้ ญาติโยมก็ทำได้แม่ขาวแม่ดำทำได้ทั้งนั้น ถ้าหากจะทำ ถ้าบ่ทำก็บ่เป็นหยังสิ่งเหล่านี้มันบ่ผิดกฎหมาย บ่แม่นคนจับเข้าไปใส่คุกใส่ตารางไม่หยัง ถ้าเราอยากฝึกตัวเฮานั่นก็ต้องฝึก เท่านั้นเอง ผมบ่แม่นธุระที่ไปแบกอันนั้นทันนั้นสิผมบ่เอา บ่แบกอย่างนั้นอย่างสิผมเพียงแต่เป็นผู้แนะนำ สอนซื่อๆเว้าสู้ฟังให้ว่าจะไป สิ่งที่ผมเคยทำมาอย่างไรผมเว้าสู้ฟังอย่างนั้น ผมเคยเล่าให้ฟังผมไปปฏิบัติธรรมะ เรื่องผมที่เอามาเว้าสู้มู่ฟังเนี่ย ผมนอนประมาณจาก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเท่านั้นละพอแล้ว ตื่นมาตี 1 ตี 2ลุกทำความเพียรแล้ว เรียบร้อยแล้ว แล้วผมมารู้สึกตัวเกิดมีความคิด มีสติปัญญาพอที่จะรักษาตัวผมได้ ประมาณตี 5ครับ ตี 5ผมรู้สึกตัวผม เรียกว่าผมรู้พอสมควรให้ว่าได้ไป รักษาตัวเราได้ ว่าซั่น คิดในใจตัวเองเรียกกับทุกคนถ้าหากฝึกอย่างนี้ ปฏิบัติอย่างนี้ต้องรู้อย่างนี้ทั้งหมดทุกคนบ่ยกเว้น ผมยังเปรียบไว้ เม็ดข้าว เป็นข้าวเปลือกข้าวเจ้าก็สร้างข้าวเหนียวก็ตาม ถ้าเอาไปลงใส่ดินที่ซุ่มที่เย็นงอกทุกเม็ด คันเป็นข้าวลีบข้าวบ่มีใน ข้าวเจ้าก็สร้างข้าวเหนียวก็ตาม เอาไปใส่ที่ซุ่มที่เย็นเปื่อยเน่าทิ่มที่คือบ่งอกมันบ่มีไหน ผมว่า คำนี้ว่ากับหมายถึงว่าเว้าแล้วบ่จำ จำดอกจำเอาไปคิดอย่างอื่นบ่เอามาปฏิบัติ เมื่อเอามาปฏิบัตินั่นก็หมายถึงไม่เข้าตึง คันบ่เอามาปฏิบัติก็เป็นไม่เข้าลีบครับมันเป็นคำสมมุติ ที่เอามาเล่าสู่ฟังเท่านั้นซื่อๆพอดี โลกออกมาอย่างนั้นนะประมาณ6 โมงนี่แหละครับ6 โมงนี่ผมเกิดความคิด เกิดความรู้รู้ไปร้อยอันพันอย่าง รู้ออกจากนอกตัวไปได้บัดนี้ รู้นอกตัวไปแล้วก็รู้เรื่องโลกเลยบัดนี้ครับ รู้ไปถึงใต้น้ำใต้ดินไปหูจักแล้วมันคิดไปลืมหมดสิ่งเหล่านั้น รู้แล้วมันลืมรู้แล้วมันลืม มีแต่พูดให้ผีฟัง พูดให้เทวดาฟังอันพูดให้ผีฟังก็หมายถึงว่าแสดงธรรมะให้ผีฟัง แสดงธรรมะให้เทวดาฟังนั่งอย่างนั้นยืนอย่างนี้มันคิดไปเองครับแล้วผีก็บ่เห็นเทวดาก็บ่เห็น ความจริงแล้วผีคือทำซัวพูดซัวคิดซัว เทวดาคือคนทำดีพูดดีคิดดีมันอยู่นี่ รู้แล้วได้ครับมันหักลืมไปบัดมันที่เป็นมันลืมอันนั้นไปมันแล้วเข้าไปในความคิดอันนั้น เจนตกเย็นพี่นะครับ ไปอาบน้ำมื้อแรงมาย่างไปย่างมา อย่างที่ผู้หอยางเนี่ยเรียกว่าเดินจงกรมมาสัญญางนะครับ บ่เคยรู้ความคิดตัวเองอันความรู้ กับความรู้ความคิดนี่คนละอันกันเนี่ยอย่าเข้าใจว่าเป็นอันเดียวกันเนี่ยเรารู้การเคลื่อนไหว พลิกมือขึ้นคว่ำมือลง ยกมือไปเอามือมาเดินหน้าถอยหลัง พริบตาอ้าปาก กลืนน้ำลายไปในลำคอนี้ หายใจเข้าหายใจอันนี้มันรู้ครับมันบ่เห็นความคิด พอดีมันรู้อันนี้รู้ไปให้ว่ารู้ให้หมดนั่นนะครับเรื่องสมมุติเนี่ยผมรู้หมดนะ มันเลยบ่เห็นความคิดมันรู้ได้อันเนี้ยบ่เคยเห็นความคิดได้มันรู้ซื่อๆได้อันนี้ รู้เรื่องนี้มันก็เลยหมดทุกแบบไหว้ผี ไหว้เทวดาเสื้อเลือกงามยามดีเนี่ย ผมหมดแท้ๆบ่สงสัยเรื่องพวกนี้มันรู้อันนี้ แต่มันบ่เห็นความคิดมันเป็นปัญญาอันนึง เรื่องสิ่งเสพติดมึนเมาเนี่ยผมเลิกได้ทันทีผมรู้ได้ครับ คราวนั้นผมติดบุหรี่หนักครับ สูบบุหรี่ในมือจนแดงแล้วครับ สูบบุหรี่ยากระป๋อง คนสูบบุหรี่ไปที่ใดใกล้ๆกับตามสร้าง ถ้าผมไม่ได้สูบบุหรี่เดี๋ยวผมเอาดังสูบเอา มันสิก็มีแหงครับมันติดได้ครับตอนนั้นมันเป็น พอดีรู้เรื่องนี้เราเลิกเมื่อนั้นเลยบุหรี่อยู่ขอข้างนึงกะ อ้าวมึงสูบเบิ่งด้วยสูบบ่ได้ คันบ่อนุญาตให้จับจับเอามาเบิ่งด้วยอย่าอ้าปาก อ้าบ่ได้ ผมทำตัวของผมเบิ่งหมดทุกอย่าง ตลอดเอามาใส่ปากแล้วเอาสูบเบิ่งด้วยสูบบ่ได้บ่มีไฟเอาจุดไฟขึ้นมาเบิ่งด้วยสูบบ่ได้คันยังบ่อนุญาตให้สูบผมเป็นมันรู้อันนี้ครับ มันเพียงแค่รู้อันเนี้ย บ่ได้เห็นความคิด ก็เลิกได้ทันทีเลยอ๋อ บาดใดมันเรื่องบางที่มันเป็นอย่างที่ผมรู้อย่างสั้น ผมจึงนำมาเล่าสู่หมู่ฟังครับ ตกเย็นที่ไปอาบน้ำมา คล้ายๆคือมันมีคนผลักข้างเนี่ยดันข้างวูบนึง ครั้งที่แล้วผมซอกหาคน เอ๊ะมีอย่างมาผลักข้างมาซุกข้างแล้วนี่นั้นบ่เห็นมีอย่างผมคิดมันบ่เป็นตนบ่เป็นโตครับ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมารู้สึกตัวโอ้ผมคิดว่าซั่น มันคิดมาจากใส่หาบ่เห็นเลย มันจีเห็นเป็นตนเป็นโตอยู่ในผมคิดอะ ครั้งที่สามเนี่ยผมรู้เลยครับ อ๋อ ความคิดมันเป็นอย่างซี่เด้ผมรู้จักความคิดผมแท้รู้แท้ๆได้ครับ บ่แม่นรู้เล่นเนี่ยรู้เห็นเข้าใจเนี่ยเป็นอย่างว่ารู้จำรู้จักรู้แจ้งรู้จริง ตอนนี้มันรู้แจ้งรู้จริงครับ พอดีรู้ความคิดผมก็เลยรู้จักสมุฏฐานของความคิด ต้นเหตุของความคิดผมรู้จริงๆครับ รู้สิ่งนี้แล้วผมก็เลย ผมโกรธผมโลภผมหลงนี่มันเป็นทุกข์ มันทุกข์เพราะตัวนี้พี่เด้ เมื่อเห็นเรื่องรูปนามนั้นเนี่ยโอ้มันเป็นสมุฏฐานเป็นพื้นๆบัดมารู้ตัวนี้แล้วอ๋อมันแก้ทุกข์แก้ตัวนี้พี่ แก้ตัวคิดพี่พอดีมันคิดปุ๊บเห็นปั๊บคิดปุ๊บเห็นปั๊บมันเป็นอะไร เพิ่นนั้นว่าไว้เรื่องคนแบกโลกว่าเมื่อกี้นี่ คนแบกโลกว่ามันมา ยิ่งแบกก็ยิ่งหนัก เมื่อมีคนทักตัวกูของกูขยับเข้าไป มู่ไปห้ามว่าอย่าแบกมันนักโลกเนี่ย มันเป็นตัวกูของกูแบกกันหนักเข้าไป นี่เนี่ยก็คือการอย่าทึกทักว่าเฮาฮู้ธรรมะ เฮาฮู้น้อยๆอย่าทึกทักเอาเองว่าโอ้รู้แล้วธรรมะเนี่ย อันนั้นรู้อยู่ครับแต่มันแก้ทุกข์บ่ได้ ให้เฮาพยายาม ปฏิบัติตัวเฮาให้มันแก้ได้ที่จริงๆถ้าแก้บ่ได้มันลำบาก มันทุกข์ ความทุกข์บ่แม่นผู้อื่นเฮ็ดให้เฮาเฮาเฮ็ดเอาผู้เดียวเฮา เฮาสร้างเอาผู้เดียวเฮา เฮาหยุดแล้วก็แล้วไป ถ้าเฮาบ่หยุด ยิ่งทำเข้าไปก็ยิ่งทุกข์เข้าไปมันเป็นอย่าง อันนี้มู่ได้ ที่เฮามาประชุมกันนั่นสิ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนั่นสิผู้ใดเว้าตั้งแต่เฮารับฟังแต่อย่าไปแบก คันผู้ใดเว้าที่ใดเลิกเก็บมาแบกเขาเมิดโอ้เต็มทีแล้ว อย่างที่ผมว่าให้ฟังเมื่อเช้าวานนี้ครับ บาดอยู่หน้าแข็งบนอื่นบ่สำคัญเท่าใดครับ อันนี้พอเราให้ฟังแต่เมื่ออย่างน้อย คันเป็นบาดแต่หน้าแข้งเนี่ยเขาย่างไปให้ไปนาไปแต่เช้าใบหญ้ามันพาน มันทุกหน้าแข้ง ให้คิดว่าบนอื่นมันบ่อยากไปทุกใบไม้หรือใบหญ้ามันอยากไปทุกแต่บนบาทท่านนะครับ อันนี้ให้เข้าใจว่าเราไปเก็บเอาแต่เรื่องอื่นมาคิด บาดอยู่หน้าแข้งเขาเนี่ยเขาต้องแก้ตัวเขาพี่ อย่าไปแก้ผู้อื่น เขาบ่ดีบนใดถอยบนตัวโอ้ยดีแล้วถึงเฉยได้ เขาดีบนใดท่านเขาเฉยได้ อันนี้ใครผู้ใดเว้าอยู่จะได้เก็บมากูผิดอันนั้นกูเฮ็ดอันนี้กูดีแล้วมู่ยังว่าอันนั้นละแบกแล้วนั่น ว่าคนแบกโลกเราดีแล้วจะไปเก็บมาคิดทำไม เราซัวแล้วต้องแก้เท่านั้นเอง ที่ผมว่านะ ใบไม้มันต่อแต่บาทท่านมันถึกแต่บาทท่านอันว่าอย่างนี้บ่รู้จัก ผมจะมาเปรียบเทียบอีกแบบหนึ่งว่า เหมือนกับเสี้ยนกับน้ำมันตำเฮา บ้านผมเรียกว่ามันปัก มันไส้หนองมันเป็นหนองมันเจ็บ แต่ความจริงเขาอยากเอาเสี้ยนเอาหนามนั้นออก แล้วไปหาหมู่เอาเข็มมาต่อไปหนามมันว่าเจ็บเจ็บว่าซั่น ผลที่สุดเอาออกบ่ได้บางคน มันเจ็บหลายเลยบ่ให้หมู่ออกเสี้ยนหนามก็เลยปักอยู่หันตลอดเวลา บางคนผู้สลาด บ่เจ็บ คน ผู้ที่เมาออกให้เขาบนท่านละ ต่อบนท่านละเนี่ยหัวจักเจ้าของมันเสี้ยนปักเจ้าของพี่นี้ เขาจะเอาเสี้ยนเอาหนามออกให้เขาแล้วหนองหรืออันที่มันเจ็บข้างในก็เลยหายไปไวครับ อันนี้ก็คือการเปรียบเทียบให้ฟังซื่อๆอย่าไปเอาเรื่องของคนอื่นมาแบกให้เขาแก้ตัวเขา อันนี้ให้แก้ตัวเขาอย่างนี้ การปฏิบัติธรรมนั้นถ้าหากว่าทำได้ดี นอนให้มันหลับเมื่อคืนกลางวันอย่าหลับ ถ้ามันอยากหลับกลางวันแก้ตัวเอง ไปทำการอันนั้นทำงานอันนี้การกับงานไม่อันเดียวกันไหมครับ บ้านผมเรียกว่าทำการทำงาน เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้เฮ็ดนั่นก็ทำนั่นแหละครับ ทำอันนั้นทำอันนี้บ้านผมเรียกว่าเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ ทาง บ้านอื่นเมืองอื่นว่าทำอันนั้นทำอันนี้ก็คำเดียวกันบ้านผมเรียกว่าเฮ็ด มันก็เลยหายง่วงหลับง่วงนอนนั่นไป เราก็มาดู ตัวเราดูความคิดเรา กลางคืนนอนให้มันหลับสนิท หลับอย่างที่ผมว่า ขั้นต้นหลับจริงๆเนี่ยหลับจนมันบ่ฝันคุณนะ พอได้มันฝันปุ๊บมันตื่น ต่อไปมันจะเป็นอย่างมันจะฝึกไปมันเป็นเองครับ ฉะนั้นธรรมะบ่แม่นที่เป็นตนเป็นโตไม่เฮาเห็นในบ่แม่น ก็โตคนทุกคนน่ะเป็นธรรมะ ทำดีทำชั่วเฮาว่ากันเนี่ยธรรมะคือคนอย่างว่า คิดดีคิดชั่วเนี่ยมันบ่ใช่จะเป็นตนเป็นโตมาเห็นดวงแก้ว หรือเห็นพระพุทธรูปเห็นสีเห็นแสงอันนั้นเข้าใจไปคนละเรื่องอันนั้นครับ คนผู้นั้นแปลว่าบ่เห็นความคิดตัวเอง ไปเห็นดวงแก้วเห็นพระพุทธรูปลอยมาบ่เห็นความคิดตัวเองในอันนั้น ความคิดมันหลอกเขา เห็นสีเห็นแสงเห็นผีเห็นเทวดานะแม้นบ่เห็นความคิดทั้งนั้นมันหลอก มันเป็นมายา ตามเท่าที่ผมได้ปฏิบัติมาครับ เมื่อมาเห็นความคิด รู้ความคิดเข้าใจความคิดสัมผัสกับความคิดได้ดี มันนึกมันคิดอันใดก็รู้ มันก็เห็นมันก็เข้าใจสัมผัสได้อ๋อ เรื่องน้อยๆเรื่องนิดเดียวเท่านั้นเองครับ แต่คนบ่เข้าใจเรื่องนี้เท่านั้นเอง ผมก็เลยคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์ พระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมรวมความมาแล้ว อยู่ที่กายวาจาใจ ถ้าพูดง่ายๆเนี่ย พูดสั้นๆดูใจนะบัดเดียวลงบัดเดียว เรื่องดูใจเป็นเรื่องสำคัญ พอได้มันคิดปุ๊บเห็นปั๊บ ผมเลยไปเปรียบไปนักมวย ขึ้นไปเวทีบ่ต้องไหว้ครู ครูต่อสู้มาซกปั๊บใส่หลุมตาให้โลด ใส่หลุมตาแล้วมันมืนตาบ่ได้มันโลมโลดครูต่อสู้ อันนี้ก็คือการพอได้มาคิดปุ๊บ เห็นมันหยุดโลด หันขึ้นไปคู่ต่อสู้บ่มีว่าแต่โตเก่งท่านเมื่อไปถึงคู่ต่อสู้มาซกบ่ถึกจากเทื่อ มีแต่เขาซกเอานอกกับซกเป็นคำเดียวกันครับ เรานั้นล้มเอาทุกครั้งทุกครั้งไปผลที่สุดแพ้ คันบ้านผมนี่ว่าแพ้ สนะแปลว่าแพ้ อันนี้แพ้คือถือว่ากลัวว่าย่านว่าแพ้บ้านผมเป็นอย่างนั้น ดังนั้นฝึกหัดธรรมะเนี่ยฝึกหัดกับผู้ต่อสู้ บ่แม่นที่ไปต่อสู้คนภายนอกต่อสู้กับความคิด พอนั้นมันคิด นี่คิดมาแล้วเห็นรู้เข้าใจสัมผัสได้ ความคิดมันถูกหยุดทันที เมื่อความคิดมันหยุดแล้วหากบ่ได้ถูกปรุงแล้ว อันปรุงนั้นเพิ่นเอิ้นสังขารแปลว่าการปรุงแต่งสังขารคือรูปกายนี่อันนึง อันนี้มันเป็นส่วนนอกสังขารการปรุงแต่งคนอีกตื่นเทื่อนึงนี่ สังขารการปรุงแต่งโตความคิดพวกนี้มันปรุงแต่ง มันแต่งมันปรุงให้ทุกข์ให้สุขให้ดีให้ชั่วมันเว้าเอาอยู่ผู้เดียวมันเขาบ่เห็นมัน เมื่อบ่เห็นมันแล้วก็เข้าไปในความคิดอันนั้น มันเข้าไปแล้วก็ออกบ่เป็นแล้วก็ทุกข์อยู่ตลอดเวลา เมื่อกับคนเข้าถ้ำอัน เข้าถ้ำนี่ว่าเจ้าของเห็นถ้ำหรือบ่เห็นมันอยู่ในถ้ำมันเลยมันมืดตึ๊บอยู่หันแล้ว เขาออกนอกถ้ำมัน เขาออกมานอกที่เขาเห็นเห็นปากถ้ำเห็นในถ้ำเนี่ยเป็น อันนี้เขาออกมาจากความคิด พอได้มันคิดออกนอกความคิดเลยเบิ่งมัน บ่ไม่เอาตาเบิ่งเลย มันเป็นตั้งแต่มันบ่มีอันที่เว้าให้ฟัง ให้เอาสติก็ได้ เอาปัญญาก็ได้เบิ่งความคิดมันคิด เห็นรู้เข้าใจความคิดทุกหยุดลดทันทีอันนี้เว้าให้ฟัง เว้าให้ฟังได้จำอันเพิ่นเอิ้นรู้จำ รู้จำก็รู้จักรู้จักเพิ่นว่าให้เบิ่งคิด รู้จำรู้จำรู้แจ้งว่าซั่นเฮารู้เองรู้จริงว่าซั่นเฮารู้เอง ฉะนั้นเพิ่นจึงว่าสันทิติโกซั่นอันผู้รู้จะพึงเห็นเองซั่น อากาลิโกไม่ประกอบกาลและเวลาจะเป็นยุคใดสมัยใดก็เป็นอยู่จังสัน มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ มันก็เป็นอยู่จังสัน บ่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้มันก็เป็นอยู่จังสันขอให้แต่มีคน คันเป็นคนแล้วมันคิดคือกันหมด พระเณรก็คิดคือกัน ญาติโยมก็คิดคือกัน คนไทยคนจีนคิดคือกันหมดทั้งนั้น คนฝรั่งเศสอเมริกาอังกฤษ คนเขมรคนยวนคนลาวคิดคือกันหมดเรื่องความคิดบ่ผิดกัน อันนี้จึงว่า ธรรมะที่ทำให้พระพุทธเจ้านั้นมันมีมาก่อนพระพุทธเจ้า แต่บ่มีคนซอกค้นมันบ่พบบ่เห็น เมื่อมีคนมีปัญญา คนพบคนเห็นบ่แม่นปัญญาศึกษาแล้วเรียนจบพระไตรปิฎกบ่แม่นอันนั้นเด้ บ่แม่นแท้ๆเคยได้ยินแน่พระโพธิละใบลานเป่าเรียนจนจบ แต่บ่เคยดูความคิดตัวเอง เดี๋ยวนี้เนี่ย ผมเคยมาทางกรุงเทพ เรียนจบปริญญาเอกได้หลายคะแนนทุกเกือบตายเนี่ย อันนั้นบ่แม่นใช่ปัญญาแก้ทุกข์เด้ ปัญญาแก้ทุกข์เนี่ยบ่มากน้อยๆ พอมันคิดมารู้ เพิ่นเอิ้นรู้เท่ารู้ทัน รู้จักกันรู้จักแก้รู้จักเอาชนะมันได้ ก็เหมือนกับนักมวยเนี่ย ขึ้นในเวทีแล้วบ่ต้องไหว้ครู บ่ต้องไปซอกหาพระไตรปิฎกมันอยู่สูตรใดเนาะอยู่หน้าใดเนาะ ตัวอักษรมันอยู่ย่อหน้าบ่เนาะบ่ต้องซอก บ่ต้องไปซอกจริงๆเรื่องนี้ นี่แหละยอดของบุญแท้ๆเนี่ย ยอดของความบ่มีทุกข์นั่นแหละอันนี้ บุญคือหยังยบุญคือรู้ตัวเฮานี่แล้วจีว่าอย่างไร บุญมากที่สุดละเนี่ย รู้ตัวเฮารู้จักความคิดเฮาในบุญมากที่สุดหาบ่มีอันเปรียบเลย บาปมากที่สุดคือหยัง ย่อบาปมากที่สุดคือคนลืมโตนั่นแล้ว คนบ่เห็นความคิดตัวเองนั่นแล้วเป็นหยังบาปมากย่อมันทุกข์ ทุกข์กับบาปกับอันเดียวกันนั่นแหละ บุญได้บุญกับบ่มีทุกข์กับอันเดียวกัน มันน้อยๆคำพูดจ้ะ อย่าไปซอกหาสวรรค์อยู่บนฟ้าอย่าไปซอกหานิพพานอยู่บนฟ้าอย่าไปซอกมัน นรกใต้ดินก็อย่าไปซอกมันเถอะ เพิ่นสอนให้เขาแก้ปัจจุบันนี่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนนี่ อดีตที่ผ่านไปแล้วอย่าไปสนใจมัน อนาคตที่ยังไม่ทันมาถึงอย่าไปสนใจมัน แก้ปัจจุบันนี่ เมื่อปัจจุบันเป็นอย่างใดอนาคต ต้องเป็นอย่างนั้น จะมันเคยคิดอย่างนั้นก็คิดอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาแล้ว เมื่อเขาแก้แล้วมันหายไปได้ เป็นอย่างนั้น ที่นำมาเล่าให้ฟังนี่เพื่อว่าปฏิบัติ ถ้ามันผิดแล้วอย่าเอาไปปฏิบัติถ้ามันถูกแล้วก็นำไปปฏิบัติว่ามันแก้ไขตัวเองได้ เมื่อตัวเองแก้ไขตัวเองได้แล้วก็ไปว่าผู้อื่นฟัง ผู้อื่นก็จะนำไปปฏิบัติ ถ้าหากว่าบ่อยากทุกข์ คันปฏิบัติธรรมะแล้วหากินได้บ่ อ้าว คนมันต้องกินไหม บ่หากินมันจะเฮ็ดจังไดมันก็ต้องตายซะวะ ปฏิบัติธรรมะแล้วนุ่งผ้าเป็นบ่อ้าว บ่นุ่งผ้าเป็นเขาว่าเอิ้นผีเพศบ้านผมเขาเอิ้นผีเพศเพศเปลือยซั่นนุ่งผ้าบ่เป็น นุ่งเป็นนุ่งผ้าเป็น ทำให้ทำนาเป็น ทำหัวทำสวนเป็นขุดดินฟันไม้เป็นนะปฏิบัติธรรมะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างแม้ที่สุด ขึ้นในโรงในศาลก็เป็น มันสบายได้มาเย็นอกเย็นใจนี่ แต่แก้ปัญหาตัวเองได้นี่นะมันเป็นอย่างนั้น แล้วขึ้นไป ที่ศาล มีทนายมาซักมันก็บ่ไปนี่มันหูจักเลยมันจะไปให้เนี่ย ของบ่ดีของมันบ่เฮ็ดแล้ว บ่เฮ็ดก็บ่ทำนั่นล่ะ มันบ่เฮ็ดมันบ่ทำของบ่ดี มันจะทำเฮ็ดหยัง บ่ทำแล้วเป็นอย่างนั้นดังนั้นธรรมะจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น กับชีวิตของบุคคลที่มีทุกข์ ถ้าหากว่ามีทุกข์แล้วบ่ต้องปฏิบัติธรรมะก็ได้ จะไปซอกหามันสิ่งที่ของบ่มี ซอกหาบ่มันมีนี่ นี่แหละธรรมะที่จะไปใช้กับชีวิตประจำวัน เมื่อเราเอาไปใช้กับ ชีวิตของเราได้แล้วคนอื่นคือกันเมื่อทุกคนนั่นแหละ ดังนั้นพระก็ปฏิบัติได้ เณรก็ปฏิบัติได้ ญาติโยมก็ปฏิบัติได้ปฏิบัติได้เมื่อทุกคน